เป็นความสัมพันธ์ที่พังกันไปนะคะ สร้างความเจ็บปวดให้กับคุณ คนคนนี้นะคะเป็นคนที่ทำให้ความสัมพันธ์พังลง ด้วยความเป็นคนที่เขาชอบเอาชนะนะคะ เขาไม่เคยคิดว่าตัวเองผิดเลยนะ ก่อนหน้านี้ตัวคุณเองนะ ดีกับเขามากๆเลยนะคะ เป็น The Empress น่ะ ไพ่ The Empress นะคะ บ่งบอกถึงการที่คุณมีความเป็นแม่สูง ชอบดูแลเอาใจใส่ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็ตามนะคะ แต่ว่าคุณมีความเอาใจใส่ดูแลนะคะ ทุ่มเทกับเขา ประคบประหงมเขานะคะ ดูแลเอาใจใส่นะ แต่ว่าลักษณะของคนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงเนาะ เป็นคนหน้าตาดีโดดเด่น เขามีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่แพ้ไม่เป็น ถ้าคุณสังเกตนะคะ ในอดีตคุณกับเขามีประเด็นมีปัญหากันเขาจะเป็นคนที่อาจจะ ไม่พูดถึงเรื่องที่มีประเด็นไม่ขอโทษแล้วทำเหมือนเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นในหลายๆครั้งนะคะ สร้างความเจ็บปวดให้กับคุณด้วยความเป็นตัวตนของเขาเขาทำคุณเจ็บหลายๆครั้ง เขามักจะเลือกคน ปัจจัยที่3แล้วกันนะคะ จากหน้าไพ่3ดาบ เขาทำให้คุณเสียใจใจเจ็บนะคะ อาจจะเลือกปัจจัยที่3มือที่3หรืออะไรก็ได้ที่ไม่เลือกคุณแล้วทำให้คุณรู้สึกว่า คุณแบบเสียใจ ทั้งที่คุณดีกับเขาขนาดนี้นะคะ ทุ่มเทให้กับเขา แล้วก็ความสัมพันธ์เนี้ยมันก็พังลงไปด้วยความแบบ ชอบเอาชนะของเขา ถ้าคุณกับเขาทะเลาะกันเขาจะไม่ง้อนะ เขาจะไม่ง้อคุณ แรกๆเขาไม่ง้อหรอก เพราะคนเนี้ยเขาง้อใครไม่เป็นนะคะ เขาจะแบบ เฮ้ย เดี๋ยวคุณก็ใจดีกับเขาอีกแล้วแหละ เดี๋ยวคุณก็ลืมนะคะ แต่ปรากฏว่ารอบนี้ตัวคุณเองมันรู้สึกได้แล้วว่าคุณนั่งอยู่เฉยๆ สวยๆ คุณก็มีพร้อมทุกอย่างมันไม่ต้องมีเขาก็ได้ ความมีเขามันทำให้มีความขัดแย้ง ทำให้คุณเสียใจคุณปวดหัว คุณอยากจะกลับมาดูแลตัวเองนะคะ ฮีลตัวเองช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่คุณกลับมาดูแลตัวเองรูปร่างหน้าตานะคะ ดูแบบมีเสน่ห์มากขึ้นนะคะ และถ้าใครนะคะบอกเลย ทำงานพวกแบบใช้รูปร่างหน้าตาโซเชียลอะไรก็ค่อนข้างจะปังมากๆนะคะ เพราะไพ่ The Star นำมาชีวิตคุณกำลังสดใสนะคะ แม้ว่าความสัมพันธ์มันต้องพังลงเนาะ แต่เมื่อคุณกลับมา ดูแลตัวเองเนาะ ดูแลจิตใจตัวเองนะคะ รูปร่างหน้าตาแล้วก็การเงินการงานของคุณ จริงๆคุณมีพร้อมสมบูรณ์ทุกอย่างตั้งแต่แรกอยู่แล้วแหละ เมื่อคุณนะคะออกมาจากความสัมพันธ์เนี้ยกลับมาดูแลตัวเองแน่นอนค่ะ พลังงานของคุณมีความสดใสนะคะ ตัวเขาเองก็เริ่มคิดถึงนะคะ แต่ว่ามันติดอยู่ตรงที่เขาง้อไม่เป็นนะคะ จากหน้าไพ่ The Empress นะคะ เขาจะไปคุยกับใครจะไปมีใครจะเลือกปัจจัยที่3 อะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่คุณกลายเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของเขา คนที่ดีที่สุดของเขาที่เขาเคยเจอเลย เพราะฉะนั้นเขาจะกลับมาขอโอกาสคุณอย่างแน่นอน